นักร้องสุดแซ่บพูดเองสวยขึ้นเพราะมีดหมอ ตอบไม่กักหน้าทำอะไรบ้าง มาไกลมากสวยหวานสวยคืนจริงๆสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวมากความสามารถ ลำไย ไหทองคำ ที่ตอนนี้มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ มีแฟนเพลงติดตามผลงานมากมาย เช่นเดียวกับความสวยที่นับวันยิ่งเปล่งปลั่ง ล่าสุดสาวลำไยก็ได้เปิดใจยอมรับในรายการ คนดังนั่งเคลียร์ ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 แบบไม่มีกักเลยว่าไปทำอะไรมาทำไมดูสวยขึ้นผิดหู ผิดตา ทำจมูกสองรอบ ไม่ได้เน่าแม่ ทำไปแล้วอยู่ไปสักพักคือปลายมันหายค่ะ แล้วถ่ายรูปมุมข้างมันไม่สวย แฟนคลับก็ทักอยากให้เปลี่ยนอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยไปเปลี่ยนซีรีส์ใหม่มาคางไม่ได้ทำค่ะ แต่มีจิ้มบ้าง ส่วนมากจะเน้นจิ้มมากกว่า